ผมดาบตำรวจพิบูลมั่นศักดิ์ สายตรวจตำบลกลางแดด ตามคำสั่งนโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับ ได้เน้นถึงเรื่องการ บริการในช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับ คือได้รับใช้ประชาชนที่เขามาขอความช่วยเหลือ และ ให้ป้องกันเหตุ ทั่วไป ในพื้นที่รับผิดชอบ ตำบลกลางแดด ก็มีทั้งด้านอาชญากรรมและก็ ป้องกันทรัพย์สินของประชาชนและชีวิตของประชาชน ให้ปลอดภัยนะครับ ในช่วงเทศกาล ทั้งรณรงค์ การดื่มสุราก็คือได้มีนโยบายประชาสัมพันธ์ให้ เวลาเมาอย่าขับนะครับ ให้อยู่กับบ้านนะครับ นโยบายของนายก็คือในช่วงเทศกาลเนี่ย ก็เน้น ในด้านกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ห้ามจับกลุ่มนะครับ การจับกลุ่มนี่คือหมายถึงว่าแว้นนะครับห้ามจับกลุ่ม แล้วก็แข่งรถนะครับ ก็ฝากถึง ประชาชนที่จะกลับ ไปทำงาน ก็ขอว่า ในช่วงวันที่ท่านจะกลับเนี่ยครับ อย่าได้เมานะครับ แล้วก็ โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับ ผู้ขับขี่ก็คือว่ามีผู้โดยสารอยู่ด้วยก็ใช้ความระมัดระวัง เพราะว่ามีชีวิตที่ร่วมกับเราไปนะครับ ของผมก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ